ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเครื่องบดนะครับรุ่น Trusher Comfort นะครับจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับเริ่มต้นนะครับเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับสังเกตนะครับตัวเลขดิจิตอลนะครับหน้าจอจะติดนะครับตรงนี้นะครับเราจะตั้งนะครับเป็นในส่วนของ1ช็อตและ2ช็อตนะครับถ้าเป็นรูปมือนี่อาจจะเป็นปุ่ม manual นะครับสามารถ กดเปิดปิดหยุดได้นะครับตรงนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับเครื่องที่มันตั้งช็อตไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นร้อนนะครับ1ช็อตนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4.0 นะครับสังเกตนะครับพอใส่ด้ามชงเข้าไปนะครับกดที่1ช็อตครับเวลาจะถอยหลังครับนับถอยหลังครับ 4.0 นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น2ช็อต2ช็อตเราจะตั้งไว้ที่ประมาณ 8.0 นะครับ กดเลยนะครับเวลาก็จะนับถอยหลังมานะครับ ครับเท่านี้ก็จะได้จำนวนช็อตที่เราต้องการนะครับนี่ก็เป็นแค่การสรุปคร่าวๆนะครับของวิธีการใช้งานของเครื่อง Trusher Comfort รุ่นนี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะครับไว้ติดตามในเพจของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ